สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม ZELDA กับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้า AI ที่จะให้ภารกิจเราแล้วนะฮะก็จะอยู่ตรงด้านขวาตรงกลางของแผนที่โลกนะครับตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮะซูมมาใกล้ๆนี่ นะฮะโอเคก็คุยกับมัน
お
โอ้ย
お。
โอ้อานาตาเดชิตะก็อ้าวคุณเหรอ ใครรู้จักกันเหรอ มันพูดถึงบททดสอบนะฮะ โอเคฟังเรื่องราวของมัน
おお。
ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ฟังนะฮะ นี่ฮะ ก็พูดถึงว่ามันมีโขดหินใหญ่อยู่นะฮะนี่ไง แล้วก็ ราชา ซึบาสะฮิโรกิ บูชาอ๋อ พูดถึงบททดสอบของผู้กล้านะครับจากเรื่องเล่าของราชาหรือยังไงประมาณนั้นนะอ่ะ
うーん。
โอเค นี่ฮะมาแล้ว อันนี้ก็ให้เราล่อนไปตามกระแสลมเลยฮะ โอเค นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีลม พัดไปตรงนั้นนะฮะแล้วก็มีโขดหินใช่ไหมเราก็ใช้ระเบิด เนี่ยใช้ระเบิด ไม่โดนเนาะไม่โดนก็ไปใกล้ๆเฮ้ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย โอเค เราก็เอาระเบิดเนี่ยหย่อนลงไปฮะแล้วก็ตูมแค่นี้เองนะฮะโดนเราปะวะ <laughs> ระวังโดนนะฮะ แล้วก็จุดหมายต่อมาฮะนี่ฮะด้านข้าง อันนี้ก็เอาหย่อนไปได้เลย แล้วก็ ตูมนี่ เปิดแล้วหนึ่งที่นะฮะ มีทั้งหมด3อันนะฮะเอ้า ตกน้ำว่ายไปก็ได้วะ เสียฟอร์มเลย โอเค จุดหมายอันต่อไปนะฮะ เนี่ยจริงจุดหมายอันต่อไปรู้สึกจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน เนี่ยลมมันพัดมาแล้ว แต่ว่า มันบังอยู่ฮะมีโขดหินบังอยู่ เอ้าล่วง <laughs> กดระเบิดไปเลยโอเคได้พอดีฮะจังหวะมันได้ก็เลยกด เนี่ย อีกอันนึงก็อยู่ข้างๆเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้นี้ นี่ฮะ โอเคก็โยนไป แล้วก็ตูมแค่นี้เองฮะ3อัน โอเคฮะ ยังไม่หมดนะฮะเราต้อง ล่อนเพื่อที่จะมาลงตรงนี้นะฮะ ต้องให้เป๊ะเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเทคหนึ่งไม่ผ่านครับ <laughs> ก็เลยอัดใหม่แม่งเลย โอเค เฮ้ย ทำไมไม่ผ่านนะ ต้องให้ลงตรงกลางเหรอ อ๋อนี่อ่ะ <laughs> แม่ต้องให้เหยียบกลมๆนะฮะโอเคเรื่องเยอะจัง มาแล้ว โอเคศาลเจ้าเปิดแล้วนะฮะก็เข้าไปสำรวจด้านในกันนะฮะ ศาลเจ้านี้ชื่อว่าชิโยตะ โอเคเข้าไปข้างในชื่อภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนกันนะฮะ อ่านก็อ่าน <laughs> จะบอกว่าอ่านยากก็ได้นะ โอเคลงมาแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่เราทดสอบด้านบนเสร็จแล้วข้างล่างก็ไม่มีอะไรให้เราทดสอบแล้วนะฮะก็เอาหีบแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับโอ้โหดาบไฟ เอา เก็บดาบไฟ เอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย เอานี่ทิ้งไปกันแล้วกันอันนี้เรารู้ตำแหน่ง โอเค ก็ผ่านไปอีกหนึ่งจุดนะฮะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ30กว่าอันก็จะครบแล้วนะฮะ120ศาลเจ้านะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ